มาจน สายสมรจะทำเล็บให้สวยๆ นะคะ วันนี้ค่ะ ของค่อยวงของดีบ่ออกง่ายๆ เด้อ
กากเพชร
เป็น 2 อาทิตย์ก็บ่ออกของค่อยนะ ออกแล้วก็ตะไบให้มันสวยๆ คือเล็บเจ้านะ
ขึ้นไลฟ์แล้วใช่ไหมนี่
ยัง เอาคลิป
อ๋อ เอาคลิปก่อน อ๋อ
เอาคลิปซะก่อนแหม คนสวยทำให้
ค่ะ บ่สวย
ยายสายสมรอายุ 60 แล้วเด้อ
65
65 แล้วดูดู
หน้าเหี่ยวไปแล้ว อย่าส่องไกลหลาย
ยายก็หน้าเหี่ยวกว่าฮอดเจ้าเด้
ข่อยเหี่ยวไปแล้ว ข่อยตั้งแต่ตากแดดตากลมนำ มื้อหลังไปเที่ยวบ้านข่อยเด้อ น้องสาวข่อยก็เป็นเอฟซีเจ้าเด้อ จะบอกให้
ไปเที่ยวได้จังได บ่มีรถบ่มีเรือแหม
เอา ข่อยก็สิพาไปพามาตั๊วเนาะ เจ้าก็ได้
ไปสไปมื้ออื่นนี่ซะ
ไปจังได๋มื้ออื่นมันไปบ่ได้ เจ้าก็บอกไปทั่วเที่ยวเนาะ
ข่อยไปนำเจ้า ข่อยต้องมีเงินไปหลายๆ ซั่นข่อยตกรถเด้ เนาะ เนาะ ยายหวัง
โอ้ย จะแม่นเนาะ เป็นหยังต้องมีหลายๆ
อ้าว ก็มีหลายๆ แล้วเผื่อตกรถ เผื่อว่ารถมันอุบัติเหตุไปกลางทางเลยซะ เฮาต้องเผื่ออนาคตไว้ก่อนได๋
โอเค เดี๋ยวจะพามาดามจำลองไปเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ มีหม่องให้เจ้าถ่ายเยอะแยะเลย ข้อยจะพาเจ้าไปรีวิว
เจ้าคือบ่ไปถ่ายเอาซะ
ข้อยก็ไปรีวิวบ่อยอยู่เด้ล่ะ แต่คนบ่เบิ่งให้ข้อย
นี่ มันบ่มีคนดังไปนำกันแนวนั้นแล้ว
นั่นแหละ ข้อยจะพาเจ้าไปรีวิว ร้านกาแฟมีแต่หรูๆ แล้วก็สถานที่แห่งใหม่
มันบ่แม่นข้อยไปแล้วสิมักผู้บ่าวสุรินทร์ซั่นติ
มักก็มักไปเถอะ
มักก็มักแล้ว มักซื่อๆ เนาะ
มันสิมีผู้ใดมาเว้านำเฮาดอก
ไม่มี ข้อยจะไปเกาะเอาเขา ไม่มีจะได้จังได๋ ข้อยจะไปเกาะเอาอยู่
เอาล่ะ
หาเรื่องเอาอยู่ เกิดทิ้งมิสเตอร์ถาดิ
ไปนั่นใช่ไหม ไปเอาใส่บ่วงเอาบ่
ใส่บ่วงเอาคือหนูนี่
พอไปเสร็จบอกยายติ๋ว นั่งรถมาจากบ้านมาลงสุรินทร์
ลพบุรี
ลงสีขอเลย ข้อยจะไปฮับอยู่ตลาด บ้านข่อยห่างแค่ 4 โล บอกว่า
แม่นผู้ใดเชื่อชีลายนะ แม่นผู้ใดช่องใดวะ
ไหน
ไปเมื่อกี้นี่ ข้อยคือบ่ฮู้จัก เอ้ย มึนตึบเลยวะ
เอ้า ก็บ่แม่นสาววินเทจบ่
ดุย
ไม่ใช่
บ่แม่น
ที่มากับ
เขาเพิ่งมาวันนี้มากับยาย
เขามาหายายอุ้ม
เคยเห็นถ่ายรูปกับเจ้าบ่เชื่อ อ่ะ ยูทูบนี่ล่ะ
เขาอยู่ในสวนยาง
อันนี้ตัดพร้อม พี่ปูนี่ตัด
เอาหยังละตัด บ่มีแนวตัด บ่
ป้าวังมีตัดเล็บไหม
ป้าวังก็บ่มี
มีติ
บ่มี
นี่ มีแต่เล็บนะบ่ เบิ่งหา
กรรไกรนะ
บอกว่ามีแต่เล็บ
อ๋อ
มีแต่เล็บใด
ตัดเล็บมือนี่
ตัดเล็บธรรมดา มีแต่เล็บนี่แหละ
จ้ะ
ตะไบเอามันก็ได้แล้ว บ่ต้องตัดดอก
จ้ะ แล้วแต่ ข้อยละบ่เคยอันนี้เลยวะ มือข้อยน่ะไว้เล็บบ่ได้ว่ะ สายสมอน
เหรอ
เออ ถ้าไว้เล็บได้นี่
อันนี้มันเพิ่ง
จะมีเงินเขาว่าน่ะ
อันนี้มันเพิ่งหัก
บ่ เล็บมือข้อยบ่เคยไว้ สมัยก่อนข้อยจนจนนะ ข้อยเริ่ม
ยาวปานว่าเล็บต่อ เล็บต่อยังสู้ไม่ได้เลย
อันหลวงพ่อว่าถ้าเล็บมือยาวตอนไหนนะ ยายจำลองจะมีเงิน อ๋อ มันเริ่มยาวแล้วเนี่ย เมื่อก่อนนะบ่ขึ้นจักเทื่อเล็บนี่ก็ได้
อ๋อ มันไม่แข็งแรง มันขาดวิตามินไง พอมีวิตามินแล้วมันก็ยาว
มันมีอะไรวิตามินเนี่ย
วิตามินในตัวเรานี่แหละ
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วข้อยนั่นยาวตลอด
ยายทำอะไร เสริมสวยเหรอ
ใช่
ขนาดข้อยไม่ได้หัวซา หักไปก็ขึ้นใหม่ หักไปขึ้นใหม่ ยาวเร็ว อันที่ยาวเร็วในร่างกายนะ ผมยาวเร็ว เล็บยาวเร็ว ไม่ได้ดูแลได้ ไม่ได้สนใจติ ขลาดขลาดขึ้นปานหน่อไม้
บ่
เขาดังในรอบปีนี่
อะไรยาย
เมื่อคืนเขาจัดเต็ม
แซวอีกแล้ว แซวอีกแล้ว แซวอีกแล้ว
เมื่อคืนเขาจัดเต็ม เขารักเสือซุ่มสายฟาด
สายฟาดมาใหม่ มาใหม่ใช่ไหม
โอ้โห
ฟาดแบบนิ่มๆ เลยนะ
ร้อยวันพันปีไม่ทำ 2 ปีแล้วมั้งนี่เพิ่งฟาดนี่
เออ เอาก็มันเหลืออดจริงๆ ไง
เอาคนอยู่เฉยๆ จนอดไม่ได้ใช่ไหม เจ้าคุยกับข่อยเสร็จบ่ เจ้าถึงไปไล่ แม่นบ่ ที่ข่อยออกมาเมื่อคืน
ค่อยไลฟ์ตอนประมาณสัก ประมาณเที่ยงคืนน่ะ
ก็นั่นแหละ ก็เจ้าคุยกับข่อยมัน 5 ทุ่มกว่าแล้วน่ะ
หลังจากคุยกับเจ้าเสร็จนั่นแหละ
เพราะว่าวิ่งออกมาดูว่ารถใครมา มาจอดทำไรนานจังไม่หนีไปไหนสักที ค่อยไม่มีเพื่อน ค่อยก็เรียกตาต่อกับหนูนาออกมา ค่อยวิ่งออกมาคนเดียว ขนาดเป็นผู้หญิงยังหน้ามึนแล่นออกมาเนาะ ดึกๆ ดื่น
ๆ เขาสิสุดเจ้าไปได้ยายเอ๋
เขาก็จอดบ่หนีจักเทื่อนะ เขาก็เปิด
เจ้าบ่ย้านเขา
เออ
เจ้าบ่ย้าน
เขาเปิดไฟเลี้ยวมาตลอดทางเลย เขาก็จอด เขาไม่ไปสักเทื่อ จักเขาสิถ่ายหยัง ข้อยก็เอิ้น บ่กล้าเอิ้น
มาโลด มาโลด
เออ
พร้อมที่สิให้สุดอีกแล้วติ
แม่น ข้อยว่าตาต่อ
อันนี้ฮอน
ออกมาเป็นเพื่อนข้อยแน่ เขามาเฮ็ดหยังเร็วๆ เร็วๆ นะ
จอดอยู่ไสเลยรถนะ
จอดอยู่ปลายกกอก
หันเอ่ยว่านั้นนะ
ก็มัน ไม่ มันวิ่ง ค่อยดูมาตั้งจากนู่นแล้ว เขาเปิดไฟมาตลอด
เจ้ายังไม่นอนบ่
บ่
เจ้ายังนั่งอยู่เนี่ยนะ บ้านเสือ
บ่ ไลฟ์สด ข่อยนั่งอยู่ในรถ ข่อยเหลียวเห็นเบิดแหละ
แล้วเจ้าจอดอยู่นอกบ่เดี๋ยวนี้นะ
เนี่ยจอดอยู่นี่นี่ ข่อยก็เลยแล่นออกมาจากรถ
เบิ่งในมัน
หน้าบ้านปะซอแต่เก่า
บ่ได้เอาคลิปบ่
บ่ ข่อยคลิปได้ ข่อยบ่คนเบิ่ง ข่อยเบิ่งก็บ่เกิน 10 คน ข่อยก็เลยบ่ค่อยอันนี้ ข่อยไลฟ์ 100 200 ก็ยังดีกว่าข่อยเฮ็ดคลิปนะ มา จะจัดให้มาดามนะคะ
ไม่ ตะไบเล็บซะก่อน
ตะไบเล็บให้มาดามก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาดามเพิ่นสิขึ้นไลฟ์จักหน่อย โอ้ มีคน ถ้าเฮ็ดเล่นๆ จังได๋ คือมีคนเบิ่งตั้ง
เฮ็ดจบเจือนี่แหละ
ป๊าด เบิ่งแน่
เฮ็ดจบเจือละ บ่ได้เฮ็ดเล่นแหละ
ไม่ ไลฟ์เล่นๆ ทำไมมีคนดูแล้วนี่
โอ้ย ไลฟ์เล่นไลฟ์จริงก็เปิดช่องเปิดเหมือนเดิมมันแหละยายเอ้ย มีแต่พูดแบบนั้น
เดี๋ยวเอฟซีน้อยใจนะ
เอ้ย
แหมมึงมา
คือเปิดแล้วนะ คือเตา
ตกลงมันอยู่แล้ว มันเห็นแล้วจะเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ฮะ
มันถูกต้องแล้ว ตั้งอยู่นั่นนะ
ข่อยจะไปหาแม่หวัง ให้แม่หวังเพิ่นอ่านคอมเมนต์ เอา
มา
เอาไป
คือสูงแท้
เพื่อเพิ่นอันนั้น มีเอฟซีสั่งของ ไปนั่งพุ้นก็ได้เด้อ หรือสิ
เออ นั่งพุ้นก็ได้ยาย
ไปนั่งพุ้นไป
เออ สิไปนั่งอยู่ดอก
เพื่อเพิ่นสั่งเสื้อผ้า เพราะว่าช่วงนี้ไลฟ์เสื้อผ้า
ค่อยนั่นว่าจะนอน กูค่อยง่วงนอน ค่อยนั่ง ค่อยน่ะได้หมด
มือค่อยน้อยบ่
มือเล็บสวยนะมาดาม เล็บสวยมากเลย
ฮะ สวยตรงไหน
สวย เล็บมันเขาเรียกกาบอ้อยไง
บ่
ใช่
เล็บมือกาบอ้อย
กาบอ้อยมันสวย
เล็บมือกาบอ้อย
เล็บคุณนายเขาเรียกบอก เล็บคุณนาย
โอ้ เล็บคุณนาย
อ้าว เล็บกาบอ้อยนี่ของข่อยนี่
เขาบอกว่า เล็บมือใครไม่ลงข้างล่าง เก็บเงินไม่อยู่ เล็บมือต้องโกบ
นี่ไงมันโกบลงของมาดาม
บ่
มันโกบลง
เอ้า กาบอ้อยมันมาสิโกบ คันกาบอ้อย
นี่ไงมันก็กรอบอยู่ตัวแหละ
กาบอ้อยมันไม่โกบเลย เล็บกาบอ้อยนะ มันจะตรง
ก็หมายริมเปลือก มันก็
มันก็คืออ้อย ก็คือกาบอ้อย มันกระดับ กระดบหุ้มมา ลำมันมา
หุ้มมัน
แต่มันสิสั้นซื้อออกสั้นออกอะนะ มันเป็นเล็บบางๆ เล็บมือกาบอ้อยนะ
เข้าใจคนละอย่างเลยคันสั้น
ดูค่ะ ดูเสื้อผ้า
ขนาด ดูเสื้อผ้า ขนาดอันสายสมรจับมือข้อยก็อยากหลับแล้วว่ะ เชิญตาให้จับผม
ถ้าทำผมให้นี่สงสัยมาดามหลับ
โอ้ หลับแล้ว ข้อยหลับจังหึง
เดี๋ยวค่อยพาไปทำผมบ้านข่อยเด้อ ข่อยจะทำให้สวยๆ ไปร้านเสริมสวยข่อยจะจัดให้เลย ทำฟรีให้ทุกอย่าง
จริงปะ
จริง ถ้าไป
ไปชะเมือเถอะชะมือนี่
<laughs> เจ้าเพิ่งทำเองมาดาม เจ้าเพิ่งทำในสวนยาง ค่อยเห็นในไลฟ์อยู่
สนใจเสื้อผ้าก็สั่งได้ค่ะ สั่งผ้าผืนสวยๆ เลย สมบูรณ์สุจิต
ริมริม
จิตสุจิต สนใจ
มันเข้าไม่ได้ มันไม่ใช่ตะไบเหล็ก
ผ้าซิ่น สนใจกับ
ถ้าตะไบเหล็กมันเข้าได้มาดาม อันนี้มันตะไบแบบ
สวัสดีค่ะ กดให้แล้วค่ะ ให้บวกๆ มาด้วย
ผู้ใดมาอีกนี่
ก็มาขายนม
แม่น ถามหาเบิดบ่จะคน
มาหาขายนมเปรี้ยว
ปานว่าบ่แม่นถนนสาธารณะ รถไฟมาก็ตาม
เห็นรถแปลกๆ เนี่ยต้องสงสัยไว้ก่อน
โอ้ย รถขายนมถ้าแบบนี้นะ เป็นถังเป็นถังแบบนี้นะ
วันไหนไปสอนฮวกเอิ้นข่อยได้เด้อ ข่อยสิไปนำ
ป้าถิน
ทองอิ่ม
มาดามน่ะหากินเก่งมากเลย
ฉายพิมาย
เฮ้ย เอาอีก เอาจิ้มเข้าไปในๆ ได้บ่
มันจิ้มไม่ได้ มันหนาเนาะ ไหน ไหนที่ตัดเล็บเอามาให้เพิ่นละบอก นี่บอก
เอามาแล้ว ไปแต่เหิงเลย
มันไม่เหมือนที่ตัดเล็บ
เอ้า ก็มีตัดเล็บธรรมดาให้เนาะ
ช่าง
ก็อันแนวนี้
จะตัดข้างบอก
ว่าบ่ได้แม่นช่างเสริมสวย สิเอามีดอันนั้นมาใส่
เดี๋ยวค่อยเมือเที่ยวนี้ค่อยสิเอามาเบิดทุกอย่าง
ตัดกู้เทื่อ
แต่บ่ปาจักเทื่อ
บ่เห็นเอามา
เวลาเอามาก็ลืม
อุปกรณ์ไว้ในรถหั่น อุปกรณ์
ดีรถข่อยบ่ระเบิดเนาะ มันฮ้อนจนวานเนาะ มันละลายเบิดนั่น
ไหม ติดต่อปู่มุนีด้วย นักข่าว CNN จะขอสัมภาษณ์
อะไรนะ
ถามหาใคร
ปู่มุนีเขาจะไปสัมภาษณ์
จิกข้างๆ
ที่อะไร
งัดเข้าไปเลย
มันไม่เหมือน
ผ้าถุงของใครคะยาย
แปลก อันนี้ยังว่ารถแปลก
ป้าหวังจ้า
มันไม่เหมือนที่ตัดเล็บนะมาดาม อันนี้มันเป็น
เย็บเกล็ดเรียบร้อย ใส่ตะขอได้เลย เย็บตะขอใส่ได้เลย
รถป้ายแดง
ตะไบ
นั่นไงมันเปิดใส่ไอ้เปิดเพลงขอทาง มันไปแล้ว ชะลอ ชะลอนิดนึง
มาดูรถแปลก